หัวข้อวันนี้นะครับมาในหัวข้อ ที่ดีมากๆเลยนะครับ ชื่อ เอ่อ การอัศจรรย์อันพิสดารนะครับ ที่มาจากพระเจ้านะครับ ใน พระวจนะพระเจ้านะครับ ในพระธรรมกิจการบทที่สิบเก้าข้อสิบเอ็ดนะครับบอกว่า พระเจ้าได้ทรงกระทำการอัศจรรย์อันพิสดารด้วยมือของเปาโล นะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าทำการอัศจรรย์อันพิสดารด้วยมือของเปาโลนะครับ ตอนนี้อาจารย์เปาโลอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ชื่อเมืองเอเฟซัสนะครับ ที่มีโอกาสพี่น้องคงได้ฟังมาสักช่วงหนึ่งแล้วนะคงจะเข้าใจมากขึ้นว่าเอเฟซัสเป็นเมืองยังไงนะครับ อาณาจักรโรมจะมีส่วนที่เป็นแคว้นเอเชียนะครับ แล้วก็ในแคว้นเอเชียเนี่ยก็จะมีเจ็ดคริสตจักรนะครับ เหมือนในพระธรรมวิวรณ์เนี่ย เกือบทุก ชื่อคริสตจักรในพระธรรมวิวรณ์คืออยู่ใน แคว้นเอเชีย ซึ่ง อาจารย์ยอนนะครับเป็น ศิษยาภิบาลของศิษยาภิบาลที่นั่นนะครับ เมืองเอเฟซัสเนี่ยเป็นเมืองท่า ถ้าใครจะเข้าแคว้นเอเชียเนี่ยต้องมาที่เอเฟซัสก่อน เอเฟซัสเป็นเมืองท่าและเป็นเมืองใหญ่มากนะครับ อันดับน่าจะอันดับสี่ของโรมทั้งหมด มีประชากรประมาณ สองแสนห้าหมื่น คน สมัยก่อนนี่เมืองไซส์ สองแสนห้าหมื่น คนนี่คือเมืองใหญ่มากๆนะครับ มันไม่ได้เหมือนบ้านเราที่มีระบบสาธารณูปโภคนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยเมืองเนี้ยคล้ายๆกับเมือง สมมุติผมบอกว่าพาพี่น้องไปเจอหมอดู หมอผีวูดูวูดู เคยได้ยินวูดูใช่ไหม เหมือนกับว่าเป็น ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวของเมืองเอเฟซัสก็คือเรื่องของลัทธิบูชาพระต่างๆ ประมาณว่าเมืองเนี้ยเจ๋งมาก เรื่องการบูชาพระ เรื่องของความขลังของพระที่นั่นนี่นะครับ คนมากมายเนี่ยทั่วโรมก็เลยพุ่งตรงไปยังที่ เมืองเอเฟซัสเพื่อจะไปบูชาพระต่างๆในเมืองนะครับพูดง่ายๆมาเพื่อแสวงหาด้วยอำนาจเหนือธรรมชาตินั่นเอง คือถ้าเปรียบเทียบเลเวลนะครับเอเฟซัสคือระดับ master ของ เวทมนต์ไสยศาสตร์ในสมัยนั้นเลย คือประมาณว่าระดับ top อะ เมืองนี้คือเมืองหมอผี เมืองนี้คือเมือง เวทมนต์ไสยศาสตร์มนต์ดำ ใครอยากจะทำใครรักใครหลงต้องไปเมืองนี้ ใครจะทำเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องไปเมืองนี้นะครับ เมืองนี้โหดมากนะครับ ขอบเมืองเอเฟซัสเนี่ยมีวิหารพระอาร์เทมิสนะครับ อาร์เทมิสที่เอเฟซัสไม่เหมือนอาร์เทมิสที่อื่น อาร์เทมิสที่เอเฟซัสนะครับจะมีหน้าอก บางคนก็บอกว่าเป็นโทษนะครับลูกอัณฑะบัวเนี่ยแขวนเต็มไปหมดเลยนะครับ จนวิหารใหญ่มากจนเขานับว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ในโลกโบราณเจ็ด หนึ่งในเจ็ด นะครับ เป็นพระแห่งการเกิดผลนะครับ ในวิหารของพระอาร์เทมิสก็จะมีการนมัสการด้วยพิธีประหลาดประหลาดดำมืดนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีวิหารอย่างอื่นอีกนะครับ วิหารของไกอัสจูเลียสซีซ่าเป็นลัทธิบูชาจักรพรรดิโรมนะครับ แล้วก็ดีอาโรมานะครับ อยู่ในจุดสูงสุดของเมืองสร้างคู่กันเป็นคนละวิหาร สร้างโดยจักรพรรดิออกัสตัส เป็นลัทธิบูชาจักรพรรดิ ในยุคนั้นนะครับปุโรหิตต่างชาติเนี่ยก็จะเหมือนกับผึ้งนะครับวนเวียนไปทั่วเลยนะครับแล้วก็มีการสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระที่เขานมัสการเนี่ยผ่านทาง นักบวชต่างๆจำนวนมากมายพูดเต็มไปด้วยของขลังเต็มเต็มเมืองไปหมดเลยนะครับพอนะครับมีโบสถ์ของพระชื่อเซราพิสเป็นพระอียิปต์นะครับ เก่งในการรักษาโรคเป็นศูนย์กลางของการนมัสการพระต่างชาตินะครับมีหมายสำคัญอัศจรรย์มากมายเกิดขึ้นในเมืองเอเฟซัสนะครับ แล้วในที่ที่นี้เองนะครับเปาโลใช้คำคำหนึ่งที่บอกว่าเปาโลมีประสบการณ์ในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ไม่ธรรมดา อยู่ในระดับที่สูงกว่าที่เขาเคยเห็นมาตลอดในชีวิตพันธกิจของเขาเอง พูดได้ง่ายในเปาโลอาจารย์เปาโลนะครับในเมืองเอเฟซัสนะครับพระเจ้านะครับทำการอัศจรรย์อันพิสดาร ด้วยมือเปาโลเดี๋ยวผมจะลงลึกให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเปาโลบอกว่าเปาโลเห็นฤทธิเดชของพระเจ้าผ่านเขานะครับตลอดช่วงการรับใช้ในชีวิตของเขาเนี่ย ที่เมืองเอเฟซัสเนี่ย มีระดับ ของการอัศจรรย์ที่ว้าวที่สุดแล้วนะครับ หมายว่าพระคัมภีร์นี้นะครับมีเรื่องของฤทธิ์อำนาจในคนละระดับต่างกันไม่ได้เท่าเทียมกันนะครับหลายครั้ง อาจารย์เปาโลใช้ระดับคำที่บอกว่าการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเอเฟซัสนี่นะครับเหนือกว่าอัศจรรย์ที่เคยเกิดขึ้นในเมืองอื่นที่เขาเคยทำนะครับ คำว่านำ นำให้เกิดขึ้นหรือ wrought นี่นะครับมาจากคำว่า poio นะครับ แปลมาจากคำว่า poem ที่แปลว่าการเขียนบทกวี พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังอธิบายว่าหมายสำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองเอเฟซัสนี่นะครับเป็นเหมือน หมายสำคัญที่มีความคิดสร้างสรรค์ เคยเคยคิดไหมฮะเช่นความคิดสร้างสรรค์คือไงครับเป็นหมายสำคัญที่ไม่ใช่เป็นธรรมดารักษาหวัด รักษา อะไรนะฮะ ไซนัส รักษาปวดท้อง อันนี้ผมว่าเป็นการอัศจรรย์ธรรมดาแต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าหมายสำคัญที่เกิดขึ้นในเอเฟซัสนี่นะครับใช้คำว่า poio หรือ poem เนี่ยเป็นหมายสำคัญที่มี ลักษณะของความคิดสร้างสรรค์ พิสดารไม่เคยเจอมาก่อนแตกต่างไม่เหมือนใคร นะครับผมเคยเป็นคริสเตียนแรกๆนะครับผมตื่นเต้นที่สุดเคยมีคนเล่าให้ผมฟังว่า มีคนมาที่โบสถ์นะครับขาสั้นข้างยาวข้างแล้วก็ดึงออกมาเท่ากัน มันยืดออกมาต่อหน้าต่อตาแล้วผมก็แล้วผมก็ รอแม่นะวันหนึ่งจะเห็นตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ผมก็เคยเห็นบนอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับขามันยืดออกมาถ้าสั้นกับยาวไม่เท่ากันมันก็มีสองกรณีให้มันสั้นเท่ากันหรือให้มันยาวมาผมก็หวังว่าทุกคนจะอธิษฐานถูก นะครับให้มันยาวมาเท่ากัน ไม่ใช่สั้นลงไปเท่ากันนะครับหมายสำคัญอัศจรรย์แบบนี้นะครับ มันเป็นหมายสำคัญที่แบบพอยโอมากเลยผมเคยได้ยินครั้งหนึ่งนะครับมีผู้รับใช้พระเจ้าไปรับใช้พระเจ้านะครับมีคนเป็นฝีทั่วตัวนะครับพอวางมือปุ๊บนี่นะครับ ฝีแตกโพะโพะโพะไล่จนเรียบไปหมดเลยนะครับ หมายสำคัญที่เหนือ มากๆนี่นะครับ พระคัมภีร์ใน tense ของภาษากรีกตรงนี้นะครับ ใช้คำว่าเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องตลอดเวลา หมายว่าไงครับ หมายสำคัญของพระเยซูนะครับ ที่ผมเคยที่เทศนาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หมายสำคัญแบบนี้เกิดขึ้นกับเปาโลในระดับที่มันเกินความเข้าใจที่มันว้าวที่มันตกใจในลักษณะของการต่อเนื่องแบบไม่หยุด พี่น้องเอเมนไหมครับ หมายว่าไงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือ พระคัมภีร์บอกว่าในที่ที่มันมีการหมายสำคัญที่ระดับที่เหนือนะครับ พระเจ้าทำสิ่งที่เหนือกว่าอย่างมากจริงๆนะครับ ผมอธิบายนิดนึงในภาษากรีกนะครับ คำสองคำที่ใช้อธิบายหมายสำคัญที่เกิดขึ้นที่คริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสใช้คำว่า miracle ในภาษากรีกใช้คำว่า dunamis แปลว่าพลังมหาศาล พลังระดับประวัติการ ไหลผ่านมือของเปาโล พระเจ้าเนี่ยใช้คนเสมอ พี่น้องฟังดีนะครับ พระเจ้าจะใช้คนเป็นตัวที่ส่งผ่านสิ่งเหล่านี้ลงไปยังยังผู้อื่นนะครับ หมายว่าพระเจ้าใช้มือเปาโล พระเจ้าไม่ได้ใช้ผ่าน คำพูด ก็เลยต้องมีการวางมือ เพราะพระเจ้าใช้มือเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนปลั๊ก ยู เอส บี เสียบเข้าไป แล้วส่งผ่านไฟเข้าไป หรือว่าไฟฟ้าเข้าไป พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทำฤทธิ์อำนาจแบบระเบิด ฤทธิ์อำนาจในระดับที่หาอะไรเปรียบไม่ได้และสร้างผลลัพธ์อันน่าตื่นตาตื่นใจนี่นะครับ ผ่านมือของเปาโล และคำนี้ฟังดีนะครับ เปาโลเนี่ยบางคนคิดว่านะครับ วันหนึ่งจะไปถึงการเจิมที่มีฤทธิ์อำนาจบนตัวเยอะๆ แล้วก็จะสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่คำว่าอำนาจตรงนี้นะครับ ใช้คำว่าคำว่า special นี่นะ special miracle เนี่ยครับคำว่า special นะครับ มาจากภาษาเดิมคำว่าทักคาโน ทักคาโนแปลว่าอยู่ดีก็ตีอยู่ข้างบน เกิดขึ้นบน หล่นลงมา หมายว่าฟังดีนะครับ หมายสำคัญที่เกิดขึ้นนี่นะครับ เปาโลบอกว่า มันเหมือนมีอะไรอยู่ดีหล่นลงมาบนชีวิตของเปาโลในเวลานั้น เขาก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ พี่น้องเข้าใจไหมครับ ในความเชื่อในลัทธิศาสนาบางอย่างนะครับ เชื่อว่าเราต้องฝึกตนจนถึงเราเราไปแตะจุดนี้แล้วเรามีเลเวลแบบนี้ แล้วเราเราก็จะสามารถทำสิ่งอย่างนั้นได้ตลอดเวลาหมายความว่ากลายเป็นว่าใครมีอำนาจฮะ มนุษย์มีอำนาจ แต่สิ่งที่เปาโลบอกว่าคืออะไรครับ มันเกิดขึ้นบนมันหล่นลงมาบนหมายว่าเปาโลก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีที่เอเฟซัสนะครับ เปาโลก็สัตย์ซื่อส่งของไปเรื่อยๆ แล้วพระเจ้านี่นะครับก็ทำหมายสำคัญแบบระดับประวัติการนะครับ ครีเอทีฟนี่นะครับ หล่นลงมาแบบเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเกิดขึ้นได้ยังไง เปาโลก็ไม่เคยเห็น พี่น้องเข้าใจไหมครับ หมายว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นคนทำผ่านสิ่งนี้ฟังดีนะครับ เหมือนมีฤทธิ์อำนาจในระดับที่คาดไม่ถึงหล่นลงมาจากฟ้า อย่างที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน เกิดมาในชีวิตก็ไม่เคยเห็น ไม่มีอะไรเลยที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติธรรมดา มีหมายสำคัญที่เกิดขึ้นเหนือกว่าเปาโลเคยมีประสบการณ์มาทั้งหมดในชีวิตผ่านมือของเปาโล ที่เปาโลรู้สึกว่าอยู่ดีมันก็หล่นลงมาเหนือชีวิตของเขา ฟังดีนะครับ พระเจ้าเนี่ยรู้ดีว่าท่านอยู่ที่ไหน พระเจ้ารู้ดีท่านต้องรับใช้ที่ไหน พระเจ้ารู้ดีว่าท่านต้องทำอะไร คุณหมอวรุณเคยเล่าให้ผมฟังนะครับว่าผมเนี่ยอาจารย์หมอสัมผัสได้ว่าตอนที่อาจารย์หมอไปทำพันธกิจที่ยุโรปนี่นะครับมีการเจิมสูงกว่าตอนที่อยู่ที่ที่โบสถ์ตัวเองที่ทำหน้าที่เป็นศิษยาภิบาลพอมาข้างนอกเนี่ยพระเจ้าเหมือนเจิมเป็นอัครทูตไปตั้งคริสตจักรเพราะฉะนั้นหมายสำคัญหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมากกว่าตอนที่อยู่ที่คริสตจักรที่ท้องถิ่น แล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่นะครับว่ามันคือยังไงแต่ว่า สิ่งหนึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้บอกให้ชัดเจนแล้วฟังดีนะครับ พระเจ้าเนี่ยเป็นคนใส่บางอย่างหล่นลงมาบนชีวิตของท่านเพื่อทำการงานของพระเจ้าได้สำเร็จผมถามจริงนะครับที่เอเฟซัสนี่นะครับอาจจะมีคนล่องหนตัวได้ อาจจะมีหมายสำคัญคนตัวลอยมาจากพื้นได้ มีหมายสำคัญอภิมหาการโลกอัศจรรย์หายอย่างน่าประหลาดผมถามจริงนะครับถ้าท่านเป็นคริสเตียนนะครับแล้วมีประสบการณ์แค่โอ้อยู่โบสถ์มาสามปีชีวิตก็ดีขึ้นเห็นรอยยิ้มของพี่น้องมีความสุขมากเลยค่ะชีวิตครอบครัวก็มีแต่รอยยิ้มทะเลาะกันน้อยลงผมถามจริงคนที่เอเฟซัสจะมาเชื่อไหมครับ มันต้องเหนือกว่า พี่น้องบางคนคิดนะครับว่าผีเก่งนะครับผมไม่ได้เถียงไม่ได้ต่อต้านนะครับแต่ว่าพระเจ้าเหนือกว่า แต่พระเจ้ารู้ว่าถ้าไม่ทำ หมายสำคัญในระดับที่เขาเป็นเขาเรียกว่าประวัติการ special พอยโอนี่นะครับไม่ไม่เคยในระดับที่ไม่เห็นมาก่อนนะครับจะไม่มีทางทำให้คนที่เอเฟซัสมาเชื่อพระเจ้าได้ ผมเชื่อว่าเปาโลคงเอามือไปวางนี่นะครับ ขาที่มันหดไปหั่นไปครึ่งนะครับยืดออกมาต่อหน้าต่อตาคน มันพิสดารไงมันมันครีเอทีฟมันไม่เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนเพราะไงครับพระเจ้าทำคนที่นั่นถึงมาเชื่อ พี่น้องพระเจ้าเนี่ยจำกัดอยู่แค่ในหัวท่านแค่นี้มันจำกัดแค่จินตนาการท่านนี่เอง พระเจ้าไม่เคยจำกัดอะไรเลย พี่น้องเข้าใจไหมครับพระเจ้าปั้นดินและระบายลมปราณก็กลายเป็นมนุษย์พระเจ้าทำได้ทุกเรื่องพระเจ้าทำได้ทุกอย่างส่วนมากนั้นจำกัดแค่เพราะความเชื่อท่านมันน้อย พี่น้องเอเมนไหมครับทุกเรื่องเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า สิ่งเดียวที่จำกัดคือท่านไม่มีความเชื่อถ้าเชื่อก็ทำให้ได้ทุกสิ่งมี pastor หลายท่านนะครับที่ต่างประเทศบอกว่ามีไก่อยู่สองน่องนะครับแล้วมีคนมากินสิบแปดคนกินจบยังมีไก่เหลือยังมีน่องไก่เหลือมันจะเป็นไปได้ไงมีไก่แค่ตัวเดียว พี่น้อง miracle ที่พระเยซูทำนี้นะครับเอาปลาซิวตัวเล็กๆกับแครกเกอร์ขนมเล็กๆนี่นะครับไม่ใช่ขนมปังก้อนใหญ่จากเด็กตัวเล็กๆนี่นะครับ หักจนคนประมาณเกือบ สี่หมื่น คนกินจนอิ่มเป็นสองเท่า และเหลือเก็บอีกสองกระบุงโกย แล้วพี่น้องใครทำครับพระเจ้าทำนี่ไง miracle นี่ไง dunamis ที่มันที่มัน special ที่มันไม่มีใครคิดสาวกเคยเห็นรักษาโรคคนตายฟื้นคนเป็นโรคเรื้อนสมัยก่อนนี่จมูกไม่มีนะครับพระเยซูรักษาปุ๊บหายสะอาดจมูกกลับมาปกติมันอัศจรรย์มากเลยนะครับแต่คนเหล่านี้ก็ยังคิดไม่ถึงว่ามันจะมีหมายสำคัญประเภทหักขนมปังแครกเกอร์เล็กๆกับปลาเล็กๆห้า สองตัวนะครับแล้วแบ่งคนอยู่ สี่หมื่น คนกินจนอิ่ม พี่น้องพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งแล้วฟังดีนะครับพระเจ้ารู้ดีว่าท่านเจอปัญหาระดับไหนอยู่ พระเจ้า measure หมดเลยว่ามันต้องหมายสำคัญระดับนี้เท่านั้นถึงจะสามารถนำคนที่เอเฟซัสมาเชื่อพระเจ้าได้ แล้วพระคัมภีร์บันทึกว่าคนเอเฟซัสนี่นะครับเอาหนังสือเวทมนต์ราคา หกหมื่น เหรียญเงิน ถ้าจะไม่ผิดนะ หกหมื่น เหรียญเงินเนี่ยถ้าตีความคร่าวๆนะครับประมาณเกือบ สิบสองล้านบาท หนังสือเวทมนต์ราคาสูงขนาดนั้นนะครับมาเผาทิ้งต่อหน้าเปาโลแล้วกลับใจมาเชื่อพระเจ้าพี่น้อง เมืองอะไรมันมีหนังสือเวทมนต์มากขนาดนั้น พี่น้องเข้าใจไหมฮะอาจจะมีแผนกคนโอ้โหทรงเวทมนต์เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะครับเข้าไปปุ๊บนี่ก็มีการไล่เวทมีของเครื่องรางของขลังเป็นเมืองของเทพเจ้าจริงๆในเมืองเอเฟซัสนี่นะครับแต่พระเยซูนะครับพระเจ้านี้นะครับสามารถทำได้จริงๆตอนที่โมเสสนะครับไปเจอนักวิทยาคมชาวอียิปต์พระคัมภีร์ก็พูดชัดเจนนะครับว่าอ่า อะไรยัมเบรยัมเบรใช่ไหมครับที่ที่เป็นนักวิทยาคมที่สู้กับโมเสสนี่นะครับเขาก็ทำหมายสำคัญได้ถึงระดับหนึ่ง แต่พอหลังจากนั้นนะครับพระเจ้านะครับมีเหนือกว่าพระเหล่านี้ทั้งหมดถ้าใคร ไม่เข้าใจเรื่องของพระอียิปต์นะครับจะไม่รู้ว่า หมายสำคัญแต่ละอันนะครับเป็นการตบหน้าพระอียิปต์แต่ละองค์ เช่นอะไรครับให้แม่น้ำไนล์เลือดเขาเชื่อว่าแม่น้ำไนล์คือพระพระเจ้าก็เลยพระเจ้าเหนือกว่าก็เลยทำให้เป็นเลือดไปเลย ที่มีกบนี่นะครับแล้วกบเข้าไปในที่นอนนะครับ จริงๆเทพเจ้ากบเป็นเทพเจ้าของการทำคลอดของคนอียิปต์ การที่พระเจ้านะครับพระเจ้าก็เลยเยาะเย้ยซะเลยบอกว่าให้กบเนี่ยเข้าไปในห้องนอนฟาโรห์ฟาโรห์จะได้คลอดลูก พระเจ้าหยามหมิ่นมากเลยบอกว่า เจ้าเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพระกบใช่ไหมฉันให้กบเข้าไปในห้องซะเลยฟาโรห์จะได้คลอดลูก พระพระพระดวงอาทิตย์นะครับคือพระราที่เป็นพระดวงที่เป็นเป็นด้วงเข็นตัวอื่นนี่นะครับเป็นพระสำคัญของอียิปต์พระเจ้าก็เลยดับให้มืดไปเลย พี่น้องพระเจ้าต่อต้านทุก ศัตรูที่ยกตัวขึ้นสูงพระเจ้าจะกดลง พี่น้องเข้าใจไหมครับเหมือนกันพระคัมภีร์บอกตอนนี้นะครับพระเจ้าและที่สำคัญนะครับ คำว่าหล่นลงมานี่นะครับให้ฟังดีนะครับเวลาวันหนึ่งนะครับพระเจ้าสมมติใช้พี่น้องไป รับใช้พระเจ้านะครับเช่นสมมติท่านอยู่ดีท่านต้องไปทำภารกิจบางที่นี่นะครับ ฟังดีนะครับ ท่านต้องเข้าใจหนึ่งว่า ดูนามิสหรือ miracle ของพระเจ้านะครับมันหล่นมาบนท่าน พระเจ้ารู้ดีว่าที่จังหวัดนี้จังหวัดน่านที่ดอยเนี่ยสมมติคุณหนวดไปเนี่ยพระเจ้ารู้ดีว่าต้องให้อะไรเพื่อจะเพียงพอในการช่วยเหลือคน ฟังดีนะครับไม่ต้องกังวลเลยทั้งสิ้นเลยผมนะครับ เอาจริงๆนะครับทุกครั้งที่วางมือนี่ตั้งแต่เปิดโบสถ์มาสองปีนี่วางไปไม่รู้กี่หัวนะครับ ผมคงสามารถจับหัวรู้เลยว่าหัวนี้หัวใครหลับตาไว้นี่นะครับคือคือสามารถรู้ได้เลยอะไรขนาดนี้นะครับคือ ผมก็เอาจริงๆนะครับ ผมไม่เคย ใช้คำว่าเขาเรียกว่า ไม่เคยมั่นใจหรือว่าไม่เคยรู้สึกว่าผมสามารถทำได้สักครั้ง เพราะผมรู้ว่ามันมันไม่ได้มาจากผมผมไม่ได้บอกว่าวันหนึ่งผมเป็นศิษยาภิบาลสมมุติอ่ะคริสตจักรมาเท่านี้ผมก็จะอ๋อผมอยู่ระดับนี้แล้ว พี่น้องมันมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยเพราะว่าพระเจ้าเป็นคนส่งสิ่งต่างๆผ่านชีวิตเราทั้งสิ้นเอเมนไหมครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านมีฤทธิ์อำนาจถึงระดับนี้ระดับนี้ฟังดีนะครับ เปาโลนี่นะครับคืออัครทูตที่ไปประกาศคนมากมายทั่วโลกนี่นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าอัครทูตคนนี้นี่นะครับ ยังบอกเลยบอกว่าหมายสำคัญอันนี้มันก็หล่นลงมาบนชีวิตของเขา เขายังไม่เคยเห็นหมายสำคัญแบบนี้เลยหมายว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขา พี่น้องเอเมนไหมครับมันขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเขาถ้าท่านเป็นถ้าท่านเชื่อฟังพระเจ้านะครับพระเจ้าจะสนับสนุนท่านเองในการทำการงานของพระองค์พระเจ้าจะสนับสนุนท่านเองในการไปวางมือรักษาโรคคน มันจะมีโมเมนต์แบบนี้ฮะ พระเจ้าเร้าใจท่านเช่นที่หนึ่งไปปุ๊บมีคนหนึ่งช็อกสลบไปที่พื้น จากเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวแล้วหมดลมหายใจไปพระเจ้าก็เรียกบอกว่า พี่หนึ่งช่วยไปวางมือผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหม ท่านก็จะมีต่อสู้กันในหัวเต็มไปหมดเลยว่าไปไหมไม่ไปไม่จะหายไหมฉันชีวิตดีไม่พอฉันยังเพิ่งเชื่อพระเจ้าเป็นผู้เชื่อใหม่วางไหมมันจะหายไหมฉันจะ ฟังดีนะครับผมอยากให้ใช้คำว่า ทักคโน เพราะมันไม่เกี่ยวกับท่าน ฤทธิ์เดชของพระเจ้านะครับจะหล่นลงมาบนท่าน แล้วก็รักษาคนบางคนให้หายถ้าวางไม่หายท่านก็เชื่อฟังก็ไม่เดือดร้อนอะไร มันไม่มันเป็นเรื่องของใครครับ พระเจ้าผมเคยไปงานฟื้นฟูทีนึงนะครับสบที่ผมอยู่ด้วย ท่านมีของประทานรักษาโรคมากเลยนะครับแล้วผมเนี่ยเป็นประเภท หายเหลออะไรอย่างเงี้ย คือคือไม่เคยเห็นคือเอาจริงๆนะเป็นคริสเตียนมาตั้งนานก็ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการรักษาโรคคนอื่นหายนะครับอาจารย์ท่านนี้ไปที่ต่างจังหวัดปุ๊บเขาขึ้นเวทีนะครับแล้วเขาก็เรียกคนป่วยขึ้นไปบนเวที แล้วผมไปนั่งดูเนี่ยครับผมก็นั่งลุ้นอยู่ ว่าจะหายไหมผมเคยไปเจอเวทีหนึ่งแล้วผมก็เจอคนป่วยมาผมพาไปหน้าเวที อีกโบสถ์หนึ่งนะครับแล้วก็ไปเจอสบคนหนึ่งผมก็เรียกว่าอาจารย์อาจารย์มาหน่อยคนนี้เขาลึกลัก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 นะครับแล้วเขาวิ่งไปตามสบที่ใหญ่กว่ามาวางมือให้ <laughs> เขาก็กลัวมันไม่รู้จะหายหรือเปล่าอาจารย์ท่านนี้นะครับกล้าหาญมากเลยนะครับแล้วเขาก็วางมือแล้วก็ถามเลยนะหายไหมครับ ผมนี่นะโอ้โหอาจารย์เอางี้เลยเหรอแล้วถ้าไม่หายจะหน้าแตกไหมเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าถ้าไม่หายก็เป็นเรื่องของพระเจ้า เออก็จริงว่ะ เออจะกังวลทำไมวะ มันเรื่องของใครเนี่ยเราก็เป็นแค่แบบถ้าพระเจ้านำให้วางมือรักษาโรคเขาไม่หายเป็นเรื่องใครฮะ พระเจ้าไง พี่น้องเอเมนไม่เกี่ยวไหมอย่างเมื่อกี้ฟังคำพยานนะครับพี่พี่ฝนบอกว่า ผมก็ พี่ฝนบอกให้อธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรจำไม่ได้ผมบอกหายเลย แล้วผมก็คิดในใจว่ามันถ้าไม่หายก็เป็นเรื่องของ พระเจ้าแต่พี่ฝนบอกหายใครทำพระเจ้าทำไงฤทธิ์เดชของพระเจ้าดูนามิสนะครับไหลลงบนชีวิตของท่านแบบที่ท่านรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวท่านก็ไปวางมือก็ส่งต่อเขาก็หายไงพี่น้องเอเมนไหมครับ หมายว่าหมายสำคัญอัศจรรย์นี้นะครับ หลายครั้งนะครับ มันไม่ใช่ว่าท่านฝึกตนถึงระดับนี้แล้วพระเจ้าถึงจะให้ท่านมีฤทธิ์อำนาจระดับนี้ มันไม่เกี่ยวอะฮะพระเจ้าใช้แต่ละคนในของประทานอาจจะมีบางประเภทแต่หลายครั้งนะครับส่วนคนที่รับผิดชอบในการทำให้บางเรื่องมันหายบางเรื่องมันผ่านไปมันเป็นเรื่องของใครครับ มันเป็นเรื่องของพระเจ้ามันเป็นมันเป็นความรับผิดชอบของพระเจ้า พี่น้องเอเมนไหมหน้าที่ท่านคือ ส่งของ พี่น้องเอเมนไหม คำพูด คำพูดที่บอกว่าฉันไม่พร้อมฉันไม่ดีพอ มันเป็นตัวสะท้อนว่าท่านคิดว่าท่านเนี่ยต้องดีพอ มันถึงจะมีบางอย่างผ่านท่านหมายว่าถ้ามันท่านถึงจุดที่ท่านดีพอท่านก็จะสามารถช่วยคนอื่นได้ มันมันเป็นความชอบธรรมของท่านไง พี่น้องเข้าใจปะ ท่านทำให้ตายนะอธิษฐานวันหนึ่งสิบห้าชั่วโมง ซุปเปอร์มาโบสถ์ซุปเปอร์มาแคร์เข้าไม่ขาดจดทุกตัวจดทุกตัวโน้ตนะครับ มันก็ไม่ได้ทำให้ท่านมีฤทธิ์อำนาจขึ้นหรอก พี่น้องเข้าใจไหมฮะ มันไม่เกี่ยวเลยมันขึ้นอยู่กับอะไรพระเจ้าใช้ท่านไง พี่น้องเอเมนไหมครับ พระเจ้าจะใช้ท่านพระเจ้าก็สามารถหมายว่าฤทธิ์อำนาจของเปาโลที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ผมเชื่อว่าคงมีประเภทแขนยืด นะครับเดินผ่านคน ผีออก เงาพาดผ้าไปโดนฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านะครับทำผ่านเปาโลอย่าง พิสดารจริงๆนะครับหมายความว่า ครีเอทีฟมากๆเลยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรแปลกๆขึ้นได้หมายว่าพระเจ้าจะเป็นคนทำเองในสถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้วฟังดีนะครับ อย่าพยายาม reference ว่าท่านทำบางอย่างได้เพราะท่าน เช่นสมมติผมไปวางมือนะครับแล้วก็มีคนมาเป็นพยานว่าหูเขาหายป่วยนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย อย่าพยายามไปที่ว่าโอ้ตอนนี้คนนี้อาจารย์มีการเจิมสูงมากเลยสามารถที่จะวางมือรักษาหูคนหาย ก็พระเจ้าพระเจ้าเลือกที่จะใช้สมมติพระเจ้าใช้พี่บิ๊กในการวางมือคนเป็นอัมพาตหาย หรือว่าผมมีพระเจ้าเจิมส่วนมากจะหายคนที่เป็นหูกับตาหาย มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม พี่น้องอย่าไปที่ว่าโอ้ฉันมีการเจิมแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกพิเศษหรือรู้สึกแย่พิเศษว่าโอ้ใช่ไงฉันมีการเจิมคนอื่นไม่เห็นมีคำพยานแบบนี้เลยฟังพี่น้องฟังดีนะครับมันไม่เกี่ยวกับท่านพระเจ้าเลือกจะใช้ท่านทำเรื่องนี้ มันเป็นพระคุณที่มันหล่นลงมาบนท่าน พี่น้องเข้าใจไหมครับแล้วคนคนที่มีแนวความคิดแบบนี้นะพี่น้องใครพูดคำนี้ครับเปาโลไง พิสดารด้วยมือเปาโลเปาโลรับใช้พระเจ้ามานานเท่าไหร่นานมากเลยแล้วเปาโลยังบอกเลยว่ามันเป็นพระคุณที่มันหล่นลงบนชีวิตของเขา ท่าทีแบบนี้จะทำให้พระเจ้าใช้ชีวิตท่านได้มากเลย และฟังดีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือท่านจะไม่ได้แย่งเกียรติพระเจ้าและบำเหน็จท่านจะไม่หาย แล้วท่านต้องยินดีด้วยสมมติวันหนึ่งนะครับ อ่าคุณพิมพ์ไปเจอคนกลางถนนนะครับล้มรถชนตายวางปุ๊บฟื้นเลยนะครับแล้วมีคำพยานโอ้ดีมากเลยพี่น้อง ก็ถวายเกียรติพระเจ้าพี่น้องเอเมนไหมครับเราก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา วันหนึ่งทุกคนจะออกไปวางมือคนหายขับผีโทรไป ขับผีคนทางอินเทอร์เน็ตทางมือถือทำได้ยิ่งดีเลยขอบคุณพระเจ้าแต่พี่น้องฟังดีนะครับท่าทีที่เราควรมีคือการที่เราตระหนักจริงว่ามาจากพระเจ้า มันไม่ได้ขึ้นกับการปฏิบัติมากของท่าน พี่น้องเข้าใจไหมครับทุกอย่างนะครับพระบิดาให้เป็นของขวัญเวลาได้ของขวัญนะครับมาโดยพระคุณให้ฟรีๆไม่สมควรได้รับไม่สมควรจะได้ ถ้าเอาความดีท่านไปแลกนะครับท่านไม่ได้เลยเลยเพราะว่า ของมันแพง การเจิมของพระเจ้าซื้อด้วยเงินซื้อด้วยการกระทำไม่ได้พระเจ้าให้ท่านโดยพระคุณเพราะไม่ได้เลือกท่านทำบางสิ่งแต่ว่าฟังดีนะครับอย่าหลง ไปในทางที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าสุดท้ายนะครับพระเจ้าจะใช้เราท่านจะมีหมายสำคัญมีฤทธิ์อำนาจแต่สุดท้ายนะครับท่านจะหลงไปว่ามันเป็นเพราะตัวท่าน สิ่งที่ตามมานะครับมันจะเป็นเรื่องของความเย่อหยิ่ง พี่น้องเอเมนไหมครับ เออ ครับจบแล้วครับ